ครับพี่น้อง เห็ดปลวกจิก จิกไปนำกันพี่น้อง ใส่เสียมง่าย ง่ายเนาะ เชื่อครับพี่น้อง ตั้งแต่โดนๆ ก็ง่าย จัดจ้านแฮงเนาะ ดอกหนึ่งครับ นะครับ ครับ
โอ้ย ก็มีครับ สองดอกครับ สองดอก
ครับพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดเขียว
ครับ เขียว
งามเลย
ดอกยางงาม เขียว เขียวแฮงดี
ครับผม ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นกับบ่าวภูมิเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ผมกับบ่าวต้นสิพามาหาเห็ดครับ หาเห็ดป่าใหม่ครับพี่น้อง นั่นดอกเห็ดครับ บ่เว้าหลายครับ ครับ มีหยังเกาะ
เห็ดปวกตาบครับ
เห็ดปวกตาบ มื้อนี้ป้าเพิ่นออกเสียมมาให้เลยครับพี่น้อง ซื้อกับเพิ่นนะครับ
มีทั้งเสียมทั้งมีดพี่น้องเอ้ย
ทั้งเสียมทั้งมีดครับ สองกะต่าเด้อครับนี่ อ้าวครับพี่น้อง มันๆ กดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะครับพี่น้อง พี่น้อง เห็ดเขียวออกแล้วครับ ป่าใหม่
เอ้ย ดอกนี่จนมุ่นเลยว่ะพุ่ม
ตัวนี้เป็นเห็ดเขาไข่เขียวเลยครับ
แม่นครับ อุ้ย ดอกยางงามเลยนะ
เขาไข่เขียว มอง เขียวอย่างงามเลยพี่น้อง นี่ ใส่แฟลชเปิดเอาเด้อครับ มันมืด
มันมืดครับ
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง อีกสองดอกครับ เห็ดเขียว
สองดอกครับ เห็ดเขียว
อย่างงามเลย
ดอกยางงาม เขียว เขียวแฮงดี
จนได้เปิดแฟลช <laughs> มันมืดหลาย นั่นครับ เห็ดเขียวอีกสองดอก ใส่กะต่า งามเนาะ
อีกดอกหนึ่ง
ไป เห็ดเขียว
นี่ครับ
สองตุ่ม
สองตุ่ม
บ่คือเห็ดเขียว เห็ดเขาไข่ทำ อัน เห็ดเขาไข่ทางหมุนด้วยครับ
นี่เห็ดเขียวเขียวครับ
เขียวเขียวเด้อพี่น้อง เขียวได้เขียวดีแฮง
นี่
พุ่นอีก ทางพุ่นอีกดอกหนึ่งครับ เปิดแฟลชถ่ายครับพี่น้อง มันมืด ช่วงตี 5
นะครับ
นั่นครับ
นี่ครับ พี่ พี่ พระภูมิ
อุ้ย
นี่ครับ กำลังเป็นกีบ
อย่างงามเลย บ้านผมเอิ้นเห็ดเขาไข่เด้อครับพี่น้อง
นี่เห็ดเขาไข่เขียว
เขาไข่เขียว
ตีละพี่น้องเอ้ย ทำไมอย่างนี้
นั่นครับ อีกดอกหนึ่ง หมู่เดียวกัน
ครับ หมู่เดียวกันครับ เห็ด อุ้ย มีฮอดเห็ดอันนี้บ่าวภูมิ
เห็ดหยัง
เอ้ย
เห็ดเผิ้งตอง
เห็ดแมน พี่ทั้งพี่ก็มี
นี่ครับ ดอกบาน
ดอกบานครับนะ
อย่างงามเลยพี่น้อง พูดนะ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง ดอกอย่างงามเลย พูดนะ เบิ่งพี่น้องสีมัน นี่ตูมน้อยนึงพี่น้อง นั่นครับ หม่องนี้อีกดอกหนึ่ง หม่องนั้นอีกสามดอกพี่น้อง
กำลังเป็นจุ่มเลยครับ
นี่ครับ มุมเก่าไว้พี่น้อง
สองดอก
สองดอกติ นึกว่าสี่ดอก
นี่ครับ
เขียวขนาด
เขียวงาม
ผมเอามาสองกะต่าพี่น้อง เพื่อสิหมานเนาะ นี่เห็นบ่ สองกะต่า ผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดงครับ
ดอกเดียวเนาะ
มีดอกเดียวครับ
นี่ครับพี่น้อง เห็ดเขียวอีกแล้ว
เขียวอีกแล้วครับ
บ้านหมู่เจ้ามีบ่พี่น้อง เขียวขนาด เขียวคักเขียวแน่
มีแต่ดอกงามๆ พร้อมเด้ นี่ครับ
ให้เบิ่งนะ ใส่กะต่าให้เบิ่ง โอ้ เขียวปานใดพี่น้องเจ้าว่า
เขียวนะครับ
พี่น้อง เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองป่านี่ นี่เป็นแนวนี้เด้ป่านี่ แต่ละป่าก็บ่คือกันเด้บ่าวภูมิ นี่
นะครับ งามเนาะ ดอกนี้เนาะ
มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดเขียว นี่
แข็งดีเนาะ
มีแต่ดอกแข็งๆ พร้อม
ผึ้งเหลืองอีกดอกหนึ่งครับ
ผึ้งเหลืองครับ
พู้น เห็ดผึ้งกาแฟ
งาม เห็ดผึ้งกาแฟครับ มีแต่ดอกงามๆ
ละโงกขาวไข่เดียวครับ
ไข่เดียวครับ โอ้ย ก็มีไข่เดียว โอ้ นี่บ่าวภูมิ ก็มีไข่หน่อย
กำลังเป็นไข่
นี่
นี่ครับ
เห็ดกะปูตัวบ่าวภูมิ
เห็ดกะปูป่ะ
เห็ดผึ้งกะปู
นี่ครับ ครับ ดอกที่สาม
เห็ดผึ้งเหลืองตัวนี้ มา
นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขากำครับ
เห็ดผึ้งเขากำ เห็ดผึ้งนกขุมครับ นี่ป๊อด ดอกมันไงเลย
อย่างงามเลยเนาะ เลือกใส่กะต่าใดบ่าวต้น เอาใส่พี่ พี่ ใส่พี่ก็ได้ ตาพี่ดีกว่า ตาบ่าวภูมินี่ มันยังบ่เต็งกัน เห็ดผึ้งอีกสามดอกครับ
อ๋อ ผู้ใดดกไว้บ่าวภูมิ
บ่ฮู้ เอาดอกนี้ก่อน <laughs> เขาบ่ฮู้
เห็ดผึ้งกาแฟ
นี่ครับ
ดอกที่สอง
นี่ ได้บ่
ได้ นี่ดอกสาม สามดอกครับ
เอาใส่ตานี่มาได้บ่พี่น้อง
ผึ้งใส่ตานี่แหละ
เป็นเห็ดเขาไข่ เห็ดระโงกสองดอกครับ
โอ้ย ดอกใหญ่
คือดอกใหญ่
ใหญ่ ดอกนั้นมึงเนี่ย มึงเนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่
มันใส่กะต่านั่นบ่
ใส่ตานี่
เอาดอกบานใส่กะต่าพี่ดีกว่า มันจะมงมัน ครับ เห็ดกอใหญ่ครับ
กอใหญ่ มันก็น่าเป็นจุ่มครับนั่น
นี่ครับ
เห็ดนาแล
เห็ดนาแลครับ
ก็เป็นงาม กำลังงาม ดอกงาม
งามบ่พี่น้อง มึงเด้อล่ะ เห็ดปวกดำขาน้อยๆ มื้อนี้ใส่เสียมได้บัดพี่น้อง
มีแล้วใส่เสียมไหม
นี่ <laughs> ป้าเราซื้อมาอันเปื่อนะครับ ก็เลยใส่ มาพี่น้อง
โอ้ ครับ ได้หกดอก
มีหกดอกเนาะ ใส่กระตาไว้นะครับ ใส่กระตาบ่าวผึ้งไว้
บ่าวต้น ดอกสองดอกครับ
ดอกสองดอก เห็ดปวกน้อยเนาะ
ครับ
ได้แค่สองดอกนะ ครับ สียังแจ่ม
เห็ดแดงครับ ดอกยางแข็งเลย
นี่อีกกระตาหนึ่งพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดปวกจิก จีบไปนำกันพี่น้อง มื้อนี้ใส่เสียมง่าย ง่ายเนาะ
ง่าย ใส่เสียม
เชื่อคำพี่น้องตั้งแต่โดนๆ ก็ง่าย
ไม่ ห้ามเลย
นี่ครับ
นี่ก็จะเหยียบไปครับ
เขาก็จะเหยียบ
กำลังขึ้น
เอาใส่ ครับ สองดอก
มันเจออยู่บ้านไหนก่อ บ่ อ่ะปุ้ย เห็ดเขียวแหม บ่ต้องไปเอามา
นี่ครับ
พอดีแล้วยางไปบอกข่อยพอดีแล้ววะ ให้นางเหรอใช่ไหม
โอ้ย พี่น้องเบิ่งเห็ด
บ่ได้ไปอัน
ใหญ่เจ้าอยู่บ้านไหนมี
อยู่บ้านทุ่งมาง
พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเต็มกระตาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย นี่ เห็ดเขียว เห็ดทั่วไปพี่น้อง เบิ่งดิล่ะ เขียวขนาด เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ดอกเดียว
ดอกใหญ่เลยครับ
ดอกเดียวโคโลเกเร
เผิ้งนกยูงครับ
งามเนาะ
งาม
อ่ะ ใส่ตาบ่าวภูมิ
ครับ
มีสองตามัน โอ้ย พี่น้อง
เห็ดเผิ้งครับ
โอ้ย เห็ดเผิ้ง
ปาด
เอาเทียบเบิ่งหน้า ใส่หน้าบ่าวต้นเบิ่ง
นี่ครับ
โอ้โห
ดอกจูมมันครับ
ดอกตูมมันงามๆเลยพี่น้องผม
งามงามเลย
ใส่กระตาดิ กระตานี่
ตาตัว
เออ ใส่กระตานี่ เอ้า
เออ ดอกเดียวเต็มตาพี่น้อง
งามๆ พี่น้องผม นี่ครับ เห็ดส้มอีกสองดอก
นี่ครับ ส้มครับ สองดอกงามๆครับ โอ้ย เอาพุ่งเลย
เฮ็ดขามันหัก
ขามันหัก นี่ครับ ไงงาม
ๆ นี่ครับ นี่อีกตาหนึ่ง
อันนี้ก็งามเหมือนกัน
ครับ เห็ดส้มเนาะ บ่าวต้น
เห็ดส้มครับ นี่ครับ ดอกที่สามครับ ถ้าพูดก็มี
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
ดอกที่สี่ครับ นี่จุ่มหนึ่งมาพูด
เห็นไหมพี่น้อง
จุ่มที่ห้าครับ นี่ครับ
ดอกเดียว นี่ครับ นี่เขาไข่ธรรมดา
เขาไข่ครับ สองดอก
เขาไข่เหลืองเนาะ ตัวนี้
นี่ครับ
สิหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง ป่าใหม่มื้อนี้
นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึ่งครับ นี่ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ
นี่ส้มดอกที่สามครับ
เห็ดส้มครับ ดอกที่สามครับ นี่ ทางพี้ก็มีอีกดอกหนึ่งครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ ดอก
ดอกน้อยครับ
ตูมมัน
นี่ครับ
งามเนาะ
นี่เป็นดอกงามๆ แข็งๆ ครับนี่
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
คนหลายหลาย
จักสิได้เห็ดบ่ได้เห็ด ครับ
นั่นแหละ สองดอกครับ โอ้ย นี่ นี่ โอ้ ดอกใหญ่บ่าวภูมิ
งามเนาะ
นี่ครับ งาม
ลอดสายตาเขา เห็ดรวมหลาย แต่บ่หลายปานใด นี่ครับ ดอกนี้ ม่วนสิปิดคลิปซะบ่พี่น้อง
เดี๋ยว
มันคือบ่หมานพี่น้องมื้อนี้
ฝนกะตกนำเนาะบ่าวภูมิเนาะ
ฝนกะตก
ครับ
เอา นี่ครับ
นี่ครับ
พอได้ตื่มกันเห็ดผึ้งเหลือง หม่องละดอกสองดอก
นี่ครับ
ห่างแท้
ฝั่งหนึ่งมันสิบ่ได้แล้วบ่าวภูมินะ ฝั่งดีอยู่
นี่ครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
สองดอกครับ
โอ้ย ยางงามไหมนะบ่าวต้น
สองดอกยางงามเลยนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
งามเนาะ
เฮ้ย สองดอก สองดอกครับบ่าวภูมิ
นี่ นั่นน่ะ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ ครับ
ครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งนกขุมครับ
เห็ดผึ้ง อันบ่แม่น
เห็ดผึ้งเขากำ
เขากำ นกขุมก็ได้ เขากำก็ได้
นะครับ
พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เก่าพี่น้อง หมานคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ เห็ดถ่านครับ
เห็ดถ่าน ก็เอิ้นเห็ดถ่านใหญ่ครับ เบิ่งดูดิล่ะ บ่าวภูมิ
งามเนาะ
นี่ดอกหนึ่ง ติดแล้วครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งอย่างใหญ่เลย
เห็ดถ่านใหญ่ครับ ถูกดีละ
ใส่กระตา มา โอ้ย พี่น้อง สีแดง
กอครับ
จัดจ้านนี่แฮงเนาะ พู้นดอกหนึ่งครับ
โอ้ ใหญ่เลยครับ
นะครับ
นี่ครับ
โอ้ย
พู้น ทางพู้นก็มีครับ
นี่ครับ
สองดอกครับ
สองดอก ได้บ่
ได้ พี่ครับ ทางพี่ก็มีครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
นี่ครับ ดอกที่ห้าครับ หาดูติล่ะ สีแดงบ่ สุดยอด
นี่ครับ
ดอกที่หกครับ
แดงใจวายอยู่
แดงใจวายเลยครับ พี่น้อง ครับ
มานมานพี่น้องมื้อนี้
มาเห็ดกอมื้อนี้
โอ้ย เห็ดกอดอกใหญ่เลยครับ
โอ้ย
ใหญ่บ่พี่น้องเจ้าว่า
อันนี้ยังสิเห็นบ่
นี่ครับ เออ
นั่นครับ โอ้ย ดอกยางใหญ่
ดอกยางงามครับ สีแดงใจวายเลยครับนั่น
พู้นนะ นี่ครับ
นะครับ
พู้นนะ แดงใจวายอยู่พี่น้อง
วางดีๆก่อนเด้อ สาดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นครับ
นี่ดอกนึง โอ้ย สองดอกครับ สองดอกครับ
โอ้ย งามขนาด นั่นครับ ดอกยางงามเลยพี่น้อง
เห็ดกอครับ
แดงขนาด นี่ครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับ
นี่ครับ
เห็ดกอ โอ้
นี่ครับ
โอ้
นะครับ สองครับ นี่ดอกที่สาม มีแต่ดอกแดงๆงามๆครับนั่น
นี่ครับ เห็ดอะไร
นี่ดาแลครับ นี่ครับ พี่อีกดอกนึงครับ สองดอกงามๆเลยครับนั่น
นะครับ
ผลงานมื้อนี้ครับ
งามเนาะ อ้าวครับ มื้อนี้สิพากันกลับบ้านนะครับ บ่าวต้น มีเห็ดหยังแหน่บ่าวต้น
เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดเขาไข่ครับ แล้วก็เห็ดนาแล เห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดถ่านก็มีครับ
หลายเนาะมื้อนี้
แม่นครับ
เอามาสองกะต่า แต่ว่าถอนใส่กันเหลือกะต่าเดียวพี่น้องเอ้ย หมานๆ พี่น้องมื้อนี้ จักหมานบ่หมานก็ได้หลายเติบพี่น้องมื้อนี้ ไป บ้านพี่น้อง ให้บ่าวต้นบอกหยังพี่น้องกันจักหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สำหรับช่อง YouTube นะครับ กับเพจ Facebook ครับ
ครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ